เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเกมนี้กันนะทุกคน ชื่อว่า DudeTheftWars ฮะ ใช่ฮะผมก็จะกลับมาเล่นเกมนี้ เพราะว่า ผมก็แบบ เห็นอยากมีทำคอนเทนต์แบบนี้บ้างไง ผมก็เลยแบบจัดมาดิ เบิ่มคือเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเล่นเป็นตัวนี้ดีกว่าลิชชี่ ซึ่งในวันนี้ครับผมก็จะแบบเล่นไปเรื่อยๆแบบแค่แบบเล่นเล่นเอาพาเพลินทุกคน เอาฮาพาเพลิน เอ้ยตีกอล์ฟว่ะ โอเค มีรถอยู่ คอยดูพวกนี้นะมัน เดี๋ยวมันจะโดนรถชน รถคันนั้นชน ดูดิ เดี๋ยวคอยดูนะ คนนี้โอ้สองตัวรอด โอเคผมผลักรถเลยแล้วกัน ใครโดน ใครโดน อุ้ย <laughs> เวรกรรมเอา อย่าใช่นะ มีระเบิดนะ นี่แน่ ระเบิดไปซะ อุ้ย เลือดหายไปเยอะแล้วก็เหมือนกันนะเนี่ย วิ่งวิ่งไปวิ่งไปซะ โอ้ตำรวจมานู่น
Denied. Double kill.
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นใช่ไหม เฮลิคอปเตอร์บินแบบไม่มีใบพัดได้อีก โอ้โห เจริญ นี่มันลูก เดี๋ยวก่อนเล็งให้ดีๆกว่าจะ
Give it up and
เต็ม ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ใครกระพริบตาวะ ใครกระพริบตาขอร้อง อย่าทำแบบนี้ อ่ะ แวนิชแล้วใช่ไหมยิงต่อ
Headshot.
headshot กระเด็นไปเลย โอเค แตกแน่นอน headshot เออพี่ ตอนนี้ได้เหรอเดี๋ยวจัดการให้ไหม นี่เนี่ย จัดการให้ก็บ้าแล้ว นี่เนี่ย
Kaboom!
ระเบิดรถไปซะ
Kaboom!
เหมือนระเบิดบ้านน่ะ ดูคิดดู เดี๋ยวขอยิงกัน
Denied. Double kill.
ยิงดิแหละโกโฮม
Triple kill.
อุ๊บซี มายิงไปแล้วก็ โกโฮมไปซะ นี่ยิงไปมีวิทยุด้วยฉะนั้นผมเก็บ นี่เอ้ยอ๋อยิงวิทยุได้แฮะ ดีเลย มีขยะได้ปะ เรียบร้อยดูดีว่าทีวีมันพังไปยัง โอ้โหมาแล้ว โอเคนี่อ่ะยิงไปซะ อุ๊บซี เปิดประตูไป โหยิงกล้องวงจรปิดไปได้ฮะ นะ บุกสถานีตำรวจไปซะ โอเคเดี๋ยวก่อนระเบิดไป ระเบิด อ๋อไอคนนี้มันไอ้นี่ออกไปไม่ได้แฮะ โอเค collect มา เรียบร้อยยิงไป อุ้ยมันมาหลายคนเลยฉะนั้นนี่ อย่างนี้เนี่ยวันเราระเบิด เต็มเต็มซะ วูวูวูมาเด็ก มาดิ ระเบิดโอ้ยเฮลิคอปเตอร์มา ผมใช้เฮลิคอปเตอร์หนีแล้ว โอเค
Give up already, man.
ระเบิด เฮลิคอปเตอร์พังที่แน่เรียบร้อย ใช้เฮลิคอปเตอร์มาละหนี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  โอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนี่ รถระเบิดเลยนี่ อยู่ไหนวะเออนี่นี่นี่ยิงนี่ก่อน ก้มมาก็นี่เลย
Give up already, man.
เออ
Headshot.
เรดช็อตสเวต มาดิโอ้โหเฮลิคอปเตอร์นี่นี่จริงเลย มาดิมาดิ มาครับ5 ดาวแล้ว เรียบร้อย บั๊กหรือไงเนี่ยฮะ เออ เออระเบิดไป โอ้ระเบิดไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย อือหือ เอ้ยโอ้ตกลงมาอย่างสูง โอเคนี่ยิงไป โอ้ยทำไมกดยิงไม่ได้วะโอเคโอ้โห สวยแล้วสวยแล้ววิ่งเล็กแล้วไปแล้วครับรีบแล้ว เต็มเต็ม มาแล้วโอเคกลางคืนพอดีเดี๋ยวจะได้ไปหาผีก่อน เกือบเกือบ ระเบิดไป เรียบร้อยปิวไปเลย โอเค วิ่งแบบวิ่งแบบ ใครมาวะทำไมนี่โอเคโอเคอยู่ รีบแล้วหนีก่อน เฮลิคอปเตอร์ไป โอเคไปหาผีกันเลย ไปครับ โอเคไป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  เฮลิคอปเตอร์ทำไมขับยากจังวะ ไปแล้วโอ้โห แล้วโอ้โหขับอย่างยากว่ะอันเนี้ยเฮลิคอปเตอร์แบบเนี้ย เกลียดมาก นี่จะผีแล้วเจอผีแล้ว โอเคมามา โอเค land แบบ perfect ให้มัน perfect อย่างนี้ แล้วก็อย่าให้ คือ นี่ไง ผี โอเคต้องใช้ Moon Gravity ฮะ Moon Gravity มา เวลาผมใช้นี่ดีกว่า ต้องใช้โขดหิน ในการส่งตัวเข้าไป แย่ทำไมมันยากจังวะ มี ATV ด้วย ต้องเสี่ยงใช่ไหม แล้วปึ๊บ ลงไปเลยลงไป ไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วก็ค่อย ไปไกลแล้วเนี่ย ขับยากจ้าแค่จัด โอเคลงไป ลงไปครับตรงนี้ แล้วก็ เอื้อ แล้วเฮลิคอปเตอร์ไปไหนวะ อุ้ยตรงนู้นอยู่นู่นเลย โอเคมันอยู่ตรงนู้น ATV มา ไปเลย let's go ดูดิเวียนหัวมากเลยเวียนหัวจริงๆอยู่ที่เวียนหัวไหม โอ้โห อยู่ข้างบนนู่นเลยเอาล่ะรู้สึกว่าผมจะ ไอ้นี่ละคลิปนี้ครับต้องขอลาไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้เลือกกดไลค์กดแชร์กด sub ฮะสำคัญเลยแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนสมัยคลิปนะฮะ Goodbye see you again next video.
Get out the way, get out the way, get out the way. Get out the way, get out the way, get out the way. You know you better pick up that jar. All my enemies getting
Get out the way, get out the way, get out the way.